สวัสดีครับ คุณอยู่กับอาจารย์โฟมนะครับ มามีผู้เรียนออนไลน์ถามเข้ามานะครับ ในส่วนของการทำบล็อก แล้วก็ได้แทรกบล็อกเข้าไปในแบบฝึกหัดที่เราเราใช้เรียนออนไลน์กันนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าแทรกไปแล้วเนี่ยบล็อกหน้าต่างหนึ่งเนี่ยโอเค ปกติเข้าแนวเสาได้ ตรงแนวเสาดี ใช้ crosshair แนวดิ่งช่วยเล็งเนี่ยก็ตรงนะครับ ทีนี้ มีบางบล็อกที่มันไม่ตรง นะก็คือเป็นบล็อกหน้าต่างสองตัวนี้ นี่ นะถ้าเราดูนะครับเราใช้ crosshair แนวดิ่งช่วยทาบแนวจาก จากเสานี้นะครับ ลงมาที่บล็อกหน้าต่างที่เห็นได้ว่ามันไม่ตรงแนวกัน ถ้าเทียบกับหน้าต่างหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่นะตัวนี้ นี่นะครับ ตรงแนวกันเห็นไหมฮะขอบหน้าต่างนี้ตรงแนวกับตรงนี้ อ่ะถ้าใครดูไม่เข้าใจก็ถ้าลากเส้นจากนี่นะครับ มาที่เนี่ย จะตรงแนวกันพอดีเห็นไหมฮะชิดขอบนอก หลังนอกบ้านพอดี แต่ถ้าเกิดว่ามาลากเส้นทาบแนวตรงหน้าต่างสองเนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมมันจะไม่ตรงแนว มันจะหลุดไปนอกบ้านนะครับ นะปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้เกิดจาก เรากำหนด base point ของบล็อกเนี่ยผิด นะฮะจากที่ผมได้ สอนไว้ให้แล้วว่าตอนตอนที่เราจะแทรกหน้าต่างเข้าไปเนี่ยให้เราใช้ mid between two point แล้วแทรกระหว่างกลางหน้าเสาคือจุดนี้ กับ กลางหน้าเสาก็คือจุดนี้ นะฮะทีนี้พอแทรกไปตามวิธีนั้นแล้วปรากฏว่ามันขยับหลุดแนว นะครับทีนี้ถ้ามันหลุดแนวอย่างนี้นะครับเริ่มเริ่มต้นเบื้องต้นเลยนะครับ ให้เราเช็คตำแหน่งของตัวบล็อกก่อนนะครับว่า base point ถูกไหมลองคลิกดูนะครับ นี่นะครับ base point ผิดตำแหน่งนะครับ นะฮะในบล็อกของหน้าต่างสองเนี่ย ในคลิปวิดีโอที่ผมสอนไว้เนี่ยครับในกลุ่มเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับจะเป็นผมใช้กำหนดไว้ที่กึ่งกลางหน้าต่างด้านนอกบ้านคือตรงนี้เส้นนี้เส้นซ้าย นะฮะหรือถ้าเรามาดูตรง บล็อกหน้าต่างที่วางไว้ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ตำแหน่ง base point ไม่ใช่ตรงนี้นะครับต้องอยู่ด้านล่างตรงนี้กึ่งกลางหน้าต่างด้านนอกบ้านนะฝั่งนี้เป็นในบ้านฝั่งนี้เป็นนอกบ้านเพราะว่าบานมันเปิดออกข้างนอก นะบานมาสวิงมาอย่างนี้แสดงว่าฝั่งนี้เป็นนอกบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตำแหน่ง base point ผิด นะฮะถ้ายังอยู่ในขั้นตอนของการทำบล็อกตัวเดียวเดียวๆอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแก้ตรงนี้ก็ได้ นะฮะก็สมมติว่าเราเราทำบล็อกมาแล้วแล้วบล็อกมันผิดนะก็แค่ระเบิดบล็อกออกนะครับ X Enter แล้วคลิกคลิกขวาก็ระเบิดออกแค่นี้เราบล็อกใหม่ได้เลย นะตอนบล็อกก็บล็อกเข้าไปใหม่ได้เลยนะครับตั้งชื่อให้เรียบร้อย นะ แล้วก็ บล็อก เอา base point ตรงนี้ นะครับ เอาไว้ตรงนี้ อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเรากำหนดบล็อกใหม่เนี่ย มันจะถามว่า re re redefine ไหมนะครับ เราก็กด redefine ไป ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วพอเรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ลองคลิกที่บล็อกดู จะเห็นได้ว่า base point มันอยู่ด้านตรงนี้ละ กึ่งกลางหน้าต่างคือหนึ่งกึ่งกลางความกว้างหน้าต่างด้านนอกบ้านนะฮะ ตรงนี้นะ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่อยู่ตรงนี้ อ่า เมื่อสักครู่มันอยู่ตรงนี้ นี่เนาะ อันนี้ผิดนะครับ โอเค ในกรณีนี้นะครับ หนึ่ง ถ้าเรายังไม่ได้เอาบล็อก ยังไม่ได้เอาหน้าต่างไปติดตั้ง ยังไม่ได้เอาบล็อกหน้าต่างไปใช้เลยนะครับ แก้โดยการระเบิดออกแล้วก็บล็อกใหม่ redefine มันใหม่นะครับ นะ เหมือนเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ บล็อกใหม่ไปเลยนะฮะ ทีนี้ ถ้าเราติดตั้งหน้าต่างไปแล้ว เช่นในกรณีนี้ ติดตั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเราไป redefine เหมือนเมื่อสักครู่ บล็อกมันจะขยับ นะฮะ นะ เรามาดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราติดตั้งหมดแล้ว มันเบี้ยวหมดแล้ว นะฮะ เราจะทำยังไงดีให้ปรับทีเดียวแล้วมันก็ ก็ เข้าตำแหน่งได้ด้วยนะครับ นะ เมื่อสักครู่เนี่ยพอดีผมสอนให้แก้โดยการระเบิดตรงนั้นออก แล้วบล็อกขึ้นมาใหม่ นะฮะ ทีนี้การแก้อีกแบบหนึ่ง เออ เอางี้ดีกว่า ถ้าผมทำวิธีเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็จะแก้ไขตำแหน่งได้นะ อ่ะผมผมจะลากเส้นนี้ทิ้งไว้รอก่อนนะ เพื่อช่วยอ้างอิงให้ นี่นะครับ ถ้าที่ถูกต้องเนี่ย เดี๋ยวพอเราแก้แล้วเนี่ยครับ หน้าต่างบานนี้จะต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะ หน้าต่างบานนี้ต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้ อ่า นะฮะ เอาใหม่ เมื่อสักครู่มันอยู่อย่างนี้ ถ้าแก้แล้วนะครับ หน้าต่างบานนี้ต้องเข้าไปอยู่ในเส้นแบบนี้ นี่ นะ ต้องอยู่ชิดแนวอย่างนี้พอดีนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ตอนนี้มันอยู่อย่างนี้นะ มันผิดพลาดนะครับ ผิดพลาด อ่ะ ถ้าเรามาแก้โดยการบล็อกใหม่ดูซิจะช่วยได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะ ตำแหน่งมันผิดนะ ระเบิดออกครับ X Enter แล้วก็เลือกบล็อกแล้วคลิกขวา อย่างนี้ ตอนนี้กลับมาเป็นชิ้นเส้นธรรมดา Object ธรรมดาละนะครับ มาบล็อกกันใหม่นะครับ B Enter เข้าไปแล้วก็ ตั้งชื่อใหม่นะครับ ดับเบิลยู สอง ที นะครับ หน้าต่างสอง Top View แล้วก็เลือก แล้วครอบ คลิกขวานะครับ Base Point ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเรียนถึงช็อตนี้ก็ อาจจะมองว่ามันเร็วนะ แต่จริงๆถ้าเกิดใครถึงช็อตนี้แล้วเนี่ยจะรู้จะรู้ว่าเราเคยทำอะไรมาก่อนนะครับ แล้ว Base Point เอาไว้ตรงนี้ อ่ะ แค่นี้ครับ กดโอเค เนื่องจากว่าเคยมีบล็อกชื่อ ดับเบิลยู สอง ที อยู่แล้ว โปรแกรมก็เลยถามว่าจะ redefine บล็อกใหม่ไหม คือจะทำมันขึ้นมาใหม่ไหม คือเซฟทับนั่นแหละนะครับ ก็เอาเลยครับ อัปเดตให้มันเลย redefine เรียบร้อย คลิกที่นี่ปุ๊บ ตอนนี้ base point จะย้ายย้ายตำแหน่งละ ไปดูที่แปลนครับ นี่ เมื่อสักครู่จำได้ไหมครับ เส้นนี้เส้นสีขาวเนี่ยคาบกลางหน้าต่างอยู่ตอนนี้หน้าต่างขยับเข้ามาอยู่ด้านในเส้นแล้วเรียบร้อย อยู่ในบ้านเรียบร้อย แล้วถ้าเราไปเล็งจุดอื่นดูเนี่ย มันก็จะ ขยับตามทุกจุด นี่ เห็นไหมฮะ ขยับตามทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆวิธีหนึ่งนะครับ นะเวลาเขียนแปลนไปแล้วก็ให้สังเกตด้วยว่าตัว base point ของบล็อกเนี่ยเรากำหนดถูกไหม ถ้าเรากำหนดไม่ถูก หรือว่าถ้าเราสังเกตเห็นว่าบล็อกมันอยู่ผิดตำแหน่งทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราวางบานอื่นได้หมด แต่มีบานเนี้ยมันผิดตำแหน่งเนี่ยแสดงว่า base point อาจจะผิดตำแหน่งนะครับ ก็หรือว่าถ้ายังไงก็ถามเข้ามาก็ได้นะครับสำหรับผู้เรียนออนไลน์นะครับ ถามเข้ามาก็ได้ว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นทำยังไงดี เพราะว่าบางครั้งเราเพิ่งเรียนมือใหม่เนี่ยประสบการณ์ยังน้อยก็เดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับ โอเค ทีนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งสมมุติว่า ถ้าเราไม่แก้โดยการระเบิดบล็อก เราจะทำยังไงดีอ่าถ้าเราไม่แก้โดยการระเบิดบล็อก อย่างนี้ base point ผิดนะ base point ผิดนะอันนี้ก็จะ advance หน่อยนะถ้า base point ผิดแบบนี้นะครับ เราเข้าไปแก้ใน block editor ก็ได้นะไปแก้ใน block editor เลย จะก็ทำได้เหมือนกัน แต่เราไม่ต้องระเบิดบล็อกนะก็ดับเบิลคลิกที่บล็อกเลยนะครับ ตัวนี้นะ จะพาเข้าแก้ใน block editor อ่ะเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่นี่ก่อน จริงๆแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าบล็อกหน้าต่างสามบานตัวนี้มันหลุดนอกนอกแนวไปนะ เดี๋ยวพอเราแก้เสร็จปุ๊บมันจะขยับกลับอัตโนมัติลองดูนะครับดับเบิลคลิกบล็อกที่นี่ก็ได้นะแล้วก็โอเคเข้าไปเพื่อเข้าสู่ block editor ที่นี่นะฮะมาอยู่ที่นี่แล้วทีนี้ในการย้าย base point เนี่ยใน block editor นะครับมันย้ายโดยการ move ธรรมดาไม่ได้ เมื่อสักครู่เราระเบิดบล็อกออกแล้วก็ทำการบล็อกใหม่โดยตั้งชื่อทับชื่อเดิม แต่คราวนี้สิ่งที่เราจะทำเรียกว่าการย้ายตำแหน่ง base point ของบล็อกนะฮะการย้ายตำแหน่ง base point ของบล็อกนะครับลองลอง move ดูก่อนนะครับ เราต้องการจะย้ายให้ตัวรูปเนี่ยไปอยู่ตรงตำแหน่งที่ ยู ซี เอส อยู่ตรงนี้นะครับ move ดูครับ M enter นะครับ ครอบ คลิกขวายืนยันว่าเลือกครบแล้ว base point ตรงนี้อ่าแล้วไปวางที่นี่แทน นี่นะครับ แค่นี้ได้ละนะครับ ย้ายตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการย้ายตำแหน่งของบล็อก ในกรณีที่ว่าเราไม่ต้องการจะระเบิดออก เราเข้ามาแก้ใน block editor แทนนะครับ อันนี้จบแล้วนะนะถ้า save ก็คืออ่า save change ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมกด close ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา save change ตรงนี้ ก็จบเลย มันก็ขยับตำแหน่งเลย อ่าขยับตำแหน่งเลย เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการย้ายกรณีที่ว่าไม่ระเบิดบล็อกนะครับ ทีนี้บางครั้งนะครับ มันมีกรณีอย่างนี้อีก อ่ะไหนๆก็ทำแล้วครับ แถมให้ดูเลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ อ่ะเข้ามาที่นี่ ในกรณีที่เรากำหนด base point ผิดแบบหลุดไปเลย หลุดจากรูปไปเลยอย่างนี้ อย่างนี้ หลุดจากรูปไปเลยนะหลุดอย่างนี้ไปแล้วนะครับ อ่า save ไปดูข้างนอกก่อน ถ้าหลุดก็คือเนี่ย มันจะหลุดจากแบบไปเลยเนี่ยนะครับ หน้าต่างมันจะเยื้องมั่วๆไปเลย พอเราคลิกที่บานหน้าต่างดูเนี่ย จะเห็นว่า base point อยู่นี่ อยู่นอกรูปนะครับ เนี่ยคลิกหน้าต่างดู base point อยู่นอกรูปอย่างนี้ แบบนี้ก็มีนะ ที่เคยเจอมานะครับ จะแก้ยังไงแบบนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ไปแก้ block editor นะเสร็จแล้วการย้ายตำแหน่ง base point ของบล็อกใน block editor เนี่ยนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่ที่เราทำ M enter เลือกเสร็จ คลิกขวายืนยันว่าเลือกครบแล้ว base point อยู่ที่ mid point ตรงนี้นะ คลิกเรียบร้อย แล้วเราจะมาวางที่ได้ยังไงครับ มันไม่มีอะไรให้เราคลิกครับ จะเล็งแล้วคลิกก็ไม่ได้นะครับ ผิดตำแหน่ง ยังไงก็ไม่ตรงนะ เล็งแล้วคลิกไงก็ไม่ตรง แต่อย่าลืมว่าในเรื่องของระบบพิกัดแบบ absolute หรือระบบพิกัดสมบูรณ์ที่ผมสอนไว้ตั้งแต่คลิปแรก ๆ เลยในในคลิปเรียน AutoCAD สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ตำแหน่ง ยู ซี เอส ตรงนี้มันคือตำแหน่ง Origin หรือว่าพิกัด เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ แซด ศูนย์ ซึ่งเราไม่สามารถจะคลิกวางได้นะครับ แต่เราสามารถจะพิมพ์คำสั่งเข้าไปใน Command Line ได้นะฮะ ตอนนี้เราสั่ง move แล้วเลือก base point เรียบร้อยนะครับ เอาไปวางที่ไหน อ่าวางไว้ที่ไหน ป้อนไปเลยครับ x ศูนย์ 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 แบบนี้ เอาชัวร์ๆเลย สามตำแหน่ง ตำแหน่ง x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ z เป็นศูนย์ด้วย ดูที่ command line นี้นะครับ นะผมพิมพ์ x y z เป็นศูนย์ทั้งทั้งหมดเลย เดี๋ยวมันจะย้ายมาเข้าจุดตรงนี้เองนะครับ enter ครับ เรียบร้อย ตอนนี้ base point ตรงนี้แล้วนะฮะ นี่เป็นการย้ายย้าย base point ของบล็อกในกรณีที่เราไม่ระเบิดบล็อก และกรณีที่เราเอ่อกำหนด base point ให้หลุดจากนอกรูปไป ไม่มีตำแหน่งอ้างอิง ถ้าเมื่อสักครู่เนี่ย เราย้ายโดยเอา base point ไว้ที่ mid point นี้ เราไปวางที่ mid point เส้นนี้ มันก็ยังมีจุดที่เราคลิกใช่ไหมครับ จากตรงนี้ไปตรงนี้ยังคลิกได้นะ แต่วิธีเมื่อสักครู่นี้คลิกไม่ได้ ก็ต้องใช้พิกัดแทนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ผมวางไว้ให้ดูในในกลุ่มเรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะวางไว้ที่ YouTube ด้วยนะครับ ถ้าใครดู YouTube อยู่ด้วยก็จะได้รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงใครอยู่ที่ YouTube ใครอยู่ที่เพจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ